เผ็ดพอไหมฮะ
ขอดูพริกอีกรอบหนึ่งดิ โอเค
พริก3 เม็ดพริกสดนะ3 เม็ด
ที่เหลือ
พริกแห้ง
หนึ่งกำมือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไปแกะ มันต้องแกะสลากเอาเลยเนาะเขาไม่มีสปอนเซอร์
แกะออกเลยค่ะ
แบบน้ำท่วมๆหน่อยเนาะ พอ มันคือน้ำตาล
น้ำตาลยี่ห้ออะไรคะ
หมอยดวง
อีดอก
ทำไมไม่ใส่น้ำตาลกรวดเม็ดมันใหญ่ แล้วแต่คนทำ ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่บีบเวลาตำมันกระแจกไปเอง
ขี้เกียจ
เปรี้ยวๆนิดๆเนาะ อ้าวเครื่องหนุ่มนี่ก็มีคือปาดอะไรอย่างเงี้ยวะ เดี๋ยวชิมก่อน เผ็ด เค็ม
สีหน้า สีหน้าไม่น่ากินเลยอะ
ไปสดบ่ โอ้ยมันมีขนาด
ไม่ได้ไลฟ์นะวิดีโอ
เอ้ย
ซูมให้ท่านผู้ชมดู
สีคือจวดจาดแถวะ ขาดไม่ได้ signature ของเราคือ ปลาหมึกแห้ง
ทำหน้าฟินๆด้วยเวลาตำอ่ะ เธอใส่เห็ดฉันหรือยัง
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ รวมมิตรการค้าและพาณิชย์
นี่แหละทำกินมันดีที่ว่าอยากกินอะไรก็ใส่
เสียงขูดคกสถานสวง เออรอบนี้น้ำลายดิ
หืม กลิ่นหอมมากเลย
ได้แล้ว เสร็จ